แถลงการของสโมสรเชลซีเลยนะครับ อันนี้เป็น Official นะครับ ก็เชลซีนะครับขอยืนยันว่าสมาคมฟุตบอลอังกฤษ The เอฟ เอ ได้ติดต่อมายังผู้เล่นของเราก็คือมิไคโลมูดิก เกี่ยวกับผลตรวจปัสสาวะตามปกติที่พบสิ่งผิดปกติ ทั้งสโมสรและมูดิกตอนนี้ support กระบวนการตรวจสอบของ The เอฟ เอ อย่างเต็มที่ ผู้เล่นทุกคนในทีมรวมถึงมูดิกจะได้รับการตรวจสารต้องห้ามอย่างสม่ำเสมอ มูดิกตอนนี้ก็ยืนยันอย่างหนักแน่นว่าเขานั้นไม่เคยใช้สารต้องห้ามใดๆโดยเจตนา และในตอนนี้ทั้งตัวมูดิกและสโมสรจะร่วมมือกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อหาสาเหตุของผลการตรวจที่ผิดปกติ สโมสรตอนนี้เนี่ยขอสงวนสิทธิ์ที่จะไม่แสดงความคิดเห็นเพิ่มเติมในเรื่องนี้ ซึ่งคำแถลงของมูดิกแบบเต็มๆเนี่ยก็มูดิกนะครับเขาบอกว่า ผมขอยืนยันว่าผมได้รับแจ้งว่าตัวอย่างปัสสาวะที่ผมส่งให้กับสมาคมฟุตบอลอังกฤษ The เอฟ เอ มีการตรวจพบสารต้องห้าม เรื่องนี้เป็นสิ่งที่ทำให้ผมตกใจมาก เพราะผมไม่เคยใช้สารต้องห้ามโดยเจตนา หรือทำผิดกฎใดๆ และตอนนี้ผมกำลังทำงานร่วมกับทีมของผมอย่างใกล้ชิด เพื่อตรวจสอบสวนว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นได้อย่างไร ผมมั่นใจว่าผมนั้นไม่ได้ทำอะไรผิด และยังคงมีความหวังว่าผมจะสามารถกลับไปลงสนามได้ในเร็วๆนี้ นี่คือฉบับเต็มของมูดิก ซึ่งจากข่าวที่มันแพร่หลายนะครับ แมตต์ลอนะครับก็เลยมาลงข่าวนะครับ บอกว่าปีกมูลค่า หกสิบสอง ล้านปอนด์ของเชลซีอย่างมูดิกเนี่ยถูกระงับการเล่นชั่วคราวหลังจากที่ผลการทดสอบสารเสพติดออกมาเป็นบวก เขากำลังเผชิญกับความเสี่ยงในการถูกแบนถึง สี่ ปี การระงับนี้เกิดขึ้นหลังจากที่เขานั้นมีผลการทดสอบเป็น A ก็คือเป็นบวก ซึ่งเชื่อว่าเขาพบสารเมนโดเนียม ซึ่งเป็นสารกระตุ้นประสิทธิภาพที่ถูกห้ามใช้ มูดิกตอนนี้เนี่ยได้ว่าจ้างมอร์แกนสปอร์ตลอบริษัทกฎหมายเดียวกับที่พอป็อกบาชนะการอุทธรณ์คำตัดสินแบน สี่ ปี ซึ่งภายหลังเนี่ยเจ้าตัวนั้นก็ถูกลดลงเหลือ สิบแปด เดือน บริษัทนี้กำลังทำงานในคดีของมูดิก ในขณะที่เชลซีและนักเตะรอผลการทดสอบจาก B ตัวอย่าง ตามที่เว็บไซต์ของสมาคมฟุตบอลอังกฤษกล่าวว่า เมื่อผู้เล่นให้ตัวอย่างการทดสอบสารเสพติด A ที่เป็นบวก จะถูกระงับการเล่นและการฝึกซ้อมทันที จนกว่าจะได้ผลการทดสอบเป็น B และอาจเผชิญกับการแบนสูงสุดถึง สี่ ปีนะครับ นี่คือข่าวของมูดิกอัปเดตล่าสุด โอ้โห นะครับเรื่องลายๆมาอีกแล้วนะครับส่วนตัวผมมองว่ามันคงจะยังไม่ได้ ได้รับผลกระทบอะไรภายในทีมมากหรอกเพราะว่ามันเป็นเรื่องของบุคคลบุคคลเดียวแต่ว่า ถ้าเรื่องของแผนการเล่นหรือปีกเนี่ยอาจจะต้องหายไปหนึ่งคนสลับปีกซ้ายนะครับซึ่งสล็อตเนี่ยมันก็อาจจะมีเดือนมกราที่ตลาดหน้าหนาวเชลซีอาจจะซื้อเพิ่ม ถ้ามูดริกนั้นโดนแบนจริงๆนะครับแต่ผมมองว่า ไม่แน่นะครับแต่ก็ยังไม่กล้ายืนยันเหมือนกันว่ามูดริกนั้นไม่ได้ไม่ได้จริงๆอ่ะนึกออกปะนะครับต้องรอการตรวจสอบอีกทีว่ามันเป็นความผิดพลาดจากอะไรหรือเปล่า นะครับเดี๋ยวเรามารอดูข่าวกันต่อไปสำหรับเรื่องของมิไคโลมูดริกนะครับตอนนี้ก็สู้ๆแล้วกันนะครับให้เจ้าตัวนั้น พยายามผ่านเรื่องราวอุปสรรคแบบนี้ไปให้ได้นะครับถ้ามันไม่ได้เป็นความจริงอย่างที่เจ้าตัวนั้นพูดจริงๆนะครับนี่คือเรื่องของมูดริกล่าสุด มาดูเรื่องของโทซินอาดาบิโอโยนะครับก็เอนโซมาริสกาพาเราพัฒนาทุกวันนี่คือโทซินบอกนะครับโทซินอาดาบิโอโยเนี่ยเน้นย้ำถึงความสำคัญของการรักษาสมาธิ และการเตรียมความพร้อมในขณะที่เชลซีนั้นกำลังเข้าสู่สัปดาห์ที่มีโปรแกรมหนักหน่วง ด้วยโปรแกรมที่น่าตื่นเต้นที่รออยู่เนี่ยทั้งในยุโรปและลีกในประเทศอย่างอังกฤษเนี่ย กับเกมสำคัญที่ต้องพบกับแซมล็อกโลเวอร์และเอเวอร์ตัน โทซินย้ำว่าต้องโฟกัสกันอย่างเต็มที่เพื่อใช้โอกาสในการยกระดับผลงานของทีม หลังจากที่เรานั้นชนะเบรนท์ฟอร์ด สองหนึ่ง นะครับโทซินเนี่ยชื่นชมความพยายามของทีมและ เน้นย้ำบทบาทสำคัญของโค้ชอย่างมาเรสกาในการรักษามาตรฐานที่สูงนั้นเอาไว้ โทซินบอกว่า พวกเรามุ่งมั่นทุกวันในสนามซ้อมและหวังว่าผลการแข่งขันจะสะท้อนสิ่งนั้นออกมา เรามองไปทีละเกมผู้จัดการทีมผลักดันเราอย่างหนักในทุกๆวัน เพื่อให้แน่ใจว่าเรากำลังทำสิ่งที่ถูกต้องและเตรียมตัวสำหรับแต่ละเกม โทซินนะครับยังกล่าวชื่นชมความทุ่มเทและคุณภาพของเพื่อนร่วมทีมโดยเฉพาะในเกมกับเบรนท์ฟอร์ดที่ทีมนั้นทำผลงานได้ดีในเกมรับ พร้อมชี้ว่าความมั่นใจและเคมีในทีมตอนนี้เนี่ย กำลังพัฒนาขึ้นเรื่อยๆ หนึ่งในไฮไลท์สำคัญที่โทซินพูดคือประตูเปิดเกมของมาร์กูกูริยาที่มาจากการคอสบอลที่แม่นยำ และโนนี่มาดูอิเก้ซึ่งสะท้อนถึงการฝึกซ้อมที่เห็นผล โทซินบอกว่า มันคือสิ่งที่เราฝึกซ้อมกันมา มันเป็นการคอสที่ยอดเยี่ยมจากโนนี่มาดูอิเก้และเยี่ยมมากที่ได้เห็นมาร์กูกูริยาในตำแหน่งที่สูงขึ้นและทำประตูได้สำเร็จนะครับก็เอาจริงๆนะลูกนี้ก็คือว่า เป็นลูกที่แท็กติกนะครับซ้อมกันมาล้วนๆจากปากนักเตะของเชลซีเองนะครับก็ถือว่าพูดได้ดีนะครับดูทรงแล้วเนี่ย โทซินกับเกมที่ ยุโรปนะครับบอลถ้วยเล็กเนี่ยก็ที่เจอกับแซมล็อกโลเวอร์เนี่ยน่าจะได้เป็นตัวจริงนะครับหรือไม่มาเรสกาก็อาจจะคิดให้โทซินพักและเอาไปลงในลีกที่เจอกับเอเวอร์ตันก็ไม่แน่นะครับอันนี้เดี๋ยวเรามารอดูว่าจะเป็นบาดิชิลหรือว่า โทซินอาดาบิโอโยกันแน่นะครับ มากันที่เรื่องของนิโคลัสแจ็คสันนะครับนี่คืออความคิดเห็นแล้วก็เขาเรียกว่าอะไรคอลัมน์นะครับการเขียนของออปต้านะครับเขาทำการวิเคราะห์วิจัยมาได้อย่างดีเยี่ยมมากๆนะครับผมอยากให้ทุกคนนั้นอ่านแล้วก็ ฟังไปพร้อมกับผมแล้วกันนะครับว่าสถิติของแจ็คสันอะไรต่างๆนานาเนี่ยมันสุดยอดขนาดไหนในฤดูกาลนี้ นะครับออปต้านะครับเขาบอกว่า เจ๋งจริงหรือแค่พลาดนิโคลัสแจ็คสันนักเตะที่สร้างความแตกแยกในวงการ แต่สถิติทำประตูไม่มีข้อกังขา มีผู้เล่นเพียงไม่กี่คนในพรีเมียร์ลีกที่ถูกพูดถึงอย่างแตกต่างกันมากเท่ากับนิโคลัสแจ็คสัน กองหน้าของเชลซี ตั้งแต่เขาย้ายมาอังกฤษในช่วงซัมเมอร์ปี สองพันยี่สิบสาม แต่ภายใต้การคุมทีมของเอนโซมาเรสกา ตอนนี้เขาเริ่มพิสูจน์ตัวเองให้เห็นแล้วว่าอาจกลายเป็นกองหน้าระดับแนวหน้าได้ เริ่มต้นที่แตกแยกความคิดเห็น อย่างที่เขาว่ากันว่า ฟุตบอลเป็นเกมของความคิดเห็นซึ่งบางคนเช่นอดีตผู้จัดการทีมและผู้เล่นอย่างทิมเซอร์วูด ก็วิจารณ์แบบไม่ไว้หน้า โดยเชอร์วูดเคยกล่าวถึงแจ็คสันว่า บางครั้งเขาดูเหมือนนักเตะในช็อกเกอร์ เอ ไอ ดี ที่ไม่ใช่นักเตะฟุตบอลจริงๆนักฟุตบอลจริงๆ ส่วนการพัฒนาสู่ระดับสูง อย่างไรก็ตามแม้แจ็คสันเนี่ยจะมีเสียงวิจารณ์นะแจ็คสันก็เริ่มพิสูจน์คุณค่าของเขาในสนาม โดยในระยะเวลาเพียงห้าสิบนัดในพรีเมียร์ลีกเนี่ย เขาแสดงให้เห็นว่าเขานั้นสามารถทำประตูในระดับสูงได้ สถิติที่ตอบโต้คำวิจารณ์ แจ็คสันตอนนี้เนี่ยติดอันดับหนึ่งในผู้ทำประตูสูงสุดของพรีเมียร์ลีกนับตั้งแต่ย้ายมา โดยประตูที่เขายิงใส่เบรนท์ฟอร์ดล่าสุดเนี่ย ทำให้เขามีส่วนร่วม ยี่สิบสาม ประตูจาก ห้าสิบ นัดในพรีเมียร์ลีก มีเพียงผู้เล่น เจ็ด คนเท่านั้นที่ทำประตูได้มากกว่าเขาในช่วงเวลาเดียวกัน และที่น่าสนใจคือหากไม่นับการยิงจุดโทษเนี่ย แจ็คสันมีสถิติใกล้เคียงกับกองหน้าชั้นนำเช่นโอลีวัตกินที่ยิงได้ ยี่สิบห้า ประตูและเออร์ลิงฮาแลนด์ที่ยิงไป สี่สิบ ประตู แม้สไตล์การเล่นของเขาอาจจะดูไม่สมบูรณ์แบบในบางครั้ง แต่การมีส่วนร่วมของแจ็คสันในเกมรุกของเชลซีเนี่ยมันก็เริ่มเห็นผล และหากเขานั้นรักษาฟอร์มแบบนี้ไว้ได้ ความสงสัยที่มีต่อเขาอาจจะถูกลบล้างโดยไม่ช้า ส่วนมุมมองรอบด้านเกี่ยวกับความเห็นของเชอร์วูดต่อแจ็คสันเนี่ย ความเห็นของทีมเชอร์วูดเกี่ยวกับการจบสกอร์ที่ดูไม่แน่นอนของแจ็คสัน อาจฟังดูมีเหตุผลในบางแง่ แต่หากดูข้อมูลจริงเนี่ยกลับแสดงให้เห็นว่า แจ็คสันเป็นผู้เล่นที่สามารถหาตำแหน่งทำประตูได้ดี และยังจบสกอร์ได้ในสัดส่วนที่น่าประทับใจ ตั้งแต่แจ็คสันย้ายมาเชลซี มีผู้เล่นพรีเมียร์ลีก สิบแปด คนที่ยิงประตูได้ สิบสี่ ลูกขึ้นไป จากการยิงที่ไม่ใช่จุดโทษ และในกลุ่มนี้มีเพียงฮาแลนด์ที่ทำไป ศูนย์จุดแปดศูนย์ เท่านั้น ที่มีค่าเฉลี่ย เอ็กซ์ จี หรือว่า Expected Goal เนี่ย จากการยิงที่ไม่ใช่ไม่ใช่จุดโทษต่อ เก้าสิบ นาทีสูงกว่าแจ็คสันที่ทำไป ศูนย์จุดหกหนึ่ง เอาตรงๆก็ไม่ได้ต่างกันมากนะ นอกจากนี้เนี่ยแจ็คสันยังมีอัตราการเปลี่ยนโอกาสเป็นประตูจากการยิงที่ไม่ใช่จุดโทษที่ สิบเก้าจุดศูนย์เปอร์เซ็นต์ ซึ่งมากกว่าผู้เล่น สิบสาม คนจากทั้งหมด สิบแปด คนในกลุ่มดังกล่าว สิ่งนี้แสดงให้เห็นว่า แม้แจ็คสันจะถูกวิจารณ์เรื่องสไตล์การเล่นหรือจังหวะในการจบสกอร์ในบางครั้ง แต่ข้อมูลกลับชี้ว่า เขามีศักยภาพที่ดีทั้งในเรื่องการสร้างโอกาสและการจบสกอร์ในระดับสูงสุดของพรีเมียร์ลีก แจ็คสันตอนนี้เนี่ยกำลังอยู่ในช่วงฟอร์มร้อนแรง ในช่วงเวลานี้แจ็คสันกำลังอยู่ในช่วงฟอร์มที่ยอดเยี่ยม ยิงไป ห้า ประตูจาก แปด นัดล่าสุด จากค่า เอ็กซ์ จี หรือว่า Expected Goal รวมแล้ว สามจุดสาม ประตู ซึ่งถือว่าประสิทธิภาพของเขาเกินความคาดหวังทางสถิติอย่างชัดเจน หากย้อนกลับไปก่อนหน้านั้นเนี่ย แจ็คสันทำได้แค่ ห้า ประตูจาก สิบ เกม โดยยิงจากโอกาสรวมที่มีค่า เอ็กซ์ จี สูงถึง หกจุดเจ็ด ประตู ตรงจุดนี้ ตรงจุดนี้เองเนี่ย แสดงให้เห็นว่าค่า เอ็กซ์ จี เนี่ย อาจจะไม่ได้สะท้อนคุณภาพการจบสกอร์ของผู้เล่นอย่างแม่นยำในทุกกรณี แม้กระทั่งผู้เล่นที่ดีที่สุดในโลกก็มีช่วงเวลาที่ฟอร์มร้อนและเย็นสลับกัน แต่สิ่งที่ทำให้แจ็คสันโดดเด่นคือความสามารถในการหาตำแหน่งที่ดีเพื่อสร้างโอกาสในการทำประตู การที่เขาเข้าไปอยู่ในพื้นที่ที่ทำเกมและหาจังหวะยิงได้นั้น เป็นสิ่งที่ยืนยันถึงความเฉียบคมและสัญชาตญาณกองหน้าที่แท้จริงนะครับ นี่คือแจ็คสันแล้วก็ยังมีอีก นี่คือกราฟนะครับ ความก้าวหน้าของแจ็คสันกับบทบาทใหม่ในยุคของมาเลสกาสำหรับแจ็คสันเนี่ย การพัฒนาในบทบาทกองหน้าภายใต้การคุมทีมของมาเลสกาดูจะช่วยให้เขามีสมาธิมากขึ้นกับการทำประตู มากกว่าการมีส่วนร่วมในการสร้างสรรค์เหมือนช่วงที่พอร์ตคุมกับทีม ในช่วงฤดูกาลที่ผ่านมาแจ็คสันเคยประสบปัญหาในการจบสกอร์ โดยยิงได้ สิบสี่ ประตูจากโอกาสที่มีค่า เอ็กซ์ จี รวม สิบแปดจุดเจ็ด ส่งผลให้เขามีค่า เอ็กซ์ จี ต่ำกว่าคาดการณ์ถึง สี่จุดเจ็ด ซึ่งอาจมากจากการขาดประสบการณ์ในลีกสูงสุด ก่อนจะย้ายมาเชลซีเนี่ย แจ็คสันเคยลงเล่นเพียง หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบแปด นาทีในลีกสูงสุดกับบียาเรอัลในสเปนเท่านั้น ส่วนฟอร์มในเกมที่ชนะเบรนท์ฟอร์ดเนี่ย แจ็คสันเนี่ย ทำให้แฟนบอลรู้สึกอึดอัดไม่น้อยหลังยิงยิงพลาดถึงหกครั้งในเกม แต่จังหวะยิงครั้งที่เจ็ดซึ่งเป็นโอกาสที่ยากที่สุดกลับกลายเป็นประตูตัดสินชัยชนะของทีม ซึ่งเผยให้เห็นถึงคุณภาพการจบสกอร์ที่แท้จริงของแจ็คสัน คำชมจากเบนฟอสเตอร์นะครับนี่คือคำชมก็อดีตผู้รักษาประตูทีมชาติอังกฤษอย่างฟอสเตอร์ซึ่งเคยเผชิญหน้ากับกองหน้าระดับสูงในพรีเมียร์ลีกกล่าวว่า ลูกยิงของแจ็คสัน ในเกมที่เจอกับเบรนท์ฟอร์ดเป็นงานศิลป์ที่แท้จริง ในฐานะผู้รักษาประตูผมคงเดิมพันเกือบหน้าตักเกือบหมดหน้าตักว่าเขาจะยิงไปทางขวาเพราะมันเป็นทางที่ง่ายกว่า แต่วิธีที่เขายิงนั้นสงบนิ่ง ไม่มีการแสดงออกทางกายให้เดาได้ และยิงไปที่มุมไกล มันเป็นการจบสกอร์ที่ยากมาก และผู้รักษาประตูแทบจะไม่รู้ตัวเลยว่ามันเกิดอะไรขึ้นมันยอดเยี่ยมจริงๆส่วนการเน้นบทบาทที่ชัดเจนนะครับ การที่มาเรสกาปรับบทบาทของแจ็คสันให้เน้นการทำประตูเป็นหลัก ดูเหมือนว่าจะเหมาะสมกับสไตล์การเล่นและช่วยให้เขานั้นสร้างผลงานได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นในช่วงเวลานี้นะครับนี่คือแจ็คสันแล้วก็ มีกราฟนะครับกราฟิกอีกนะครับแจ็คสันทัชบอลนะครับจะเห็นได้ว่าแจ็คสันเนี่ยส่วนมากแล้ว การที่แจ็คสันเห็นไหมตรง แปดเปอร์เซ็นต์ ตรง สิบเปอร์เซ็นต์ ไอ้ตรงไอ้ตรงแบบจุดเข้มๆเนี่ย มันเป็นการลงมาล้วงบอลบ่อยนะครับเห็นได้ชัดเลยนะเออในสนามก็เห็นได้ชัดว่าตรงกลางบ้าง นะครับหรือว่าหน้าหัวกะโหลกบ้างลงมาล้วงบอลให้เพื่อนบ่อยมาก นะครับ พัฒนาการของแจ็คสันในยุคมาเรสกาเนี่ยในวัย ยี่สิบสาม ปีเนี่ย กำลังแสดงให้เห็นถึงการเปลี่ยนแปลงที่ชัดเจนในสไตล์การเล่นของเขาภายใต้การคุมทีมของมาเรสกา จากสถิติ จำนวนสัมผัสบอลเฉลี่ยต่อ เก้าสิบ นาทีเนี่ย แจ็คสันมีสัมผัสบอลลดลงเกือบ หก ครั้งต่อเกมในฤดูกาลนี้ เฉลี่ยแล้ว สามสิบเอ็ดจุดศูนย์ ครั้งเมื่อเทียบกับช่วงที่พอร์ตนั้นคุมทีมเฉลี่ยที่ สามสิบหกจุดเจ็ด ครั้ง แต่อย่างไรก็ตามสิ่งที่น่าสนใจคือเขามีสัมผัสบอลในกรอบเขตโทษคู่แข่งเพิ่มขึ้นเฉลี่ย หนึ่ง ครั้งต่อเกม ก็คือ หกจุดสี่ ต่อ เก้าสิบ นาทีเทียบกับ ห้าจุดสี่ เลยนะ ก็คือต่อหนึ่งเลยอะ <coughs> สัดส่วนการสัมผัสบอลในกรอบเขตโทษฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม สองพันยี่สิบสี่ เนี่ย สิบสี่จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของการสัมผัสบอลทั้งหมด ส่วนฤดูกาลปัจจุบันนะครับแจ็คสันเนี่ย ยี่สิบจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของการสัมผัสบอลทั้งหมดนะครับจะเห็นได้ว่าโอ้โหเพิ่มมาเยอะมากเลยนะ นะครับ ส่วนการเปลี่ยนแปลงนี้มันสะท้อนให้เห็นถึงอะไรนะครับก็ ตัวเลขเหล่านี้เนี่ย นะครับ แสดงให้เห็นว่ามาเรสกากำลังวางตำแหน่งให้แจ็คสันนั้น มีบทบาทที่เน้นการจบสกอร์และเล่นในพื้นที่อันตรายมากขึ้น โดยการลดภาระการมีส่วนร่วมกับการขึ้นเกมในแดนกลาง นี่เป็นกลยุทธ์ที่ช่วยเพิ่มโอกาสในการทำประตูของเขา และช่วยดึงเอาความสามารถในการจบสกอร์ที่ดีที่สุดของแจ็คสันออกมาได้ชัดเจนนะครับนี่คือ ฤดูกาล ก่อนนะครับก็ยุคของพอสนะครับจะเห็นได้ว่าหน้าปากประตูเนี่ย แปดเปอร์เซ็นต์ เองนะครับแล้วก็หัวกะโหลกเนี่ยจะเยอะซะส่วนใหญ่ แต่ถ้าเป็นยุคของมาริสกาเนี่ย จะเห็นได้ว่าหน้าปากประตูเลยเนี่ย สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่หัวกะโหลกจะลดน้อยลงมาเห็นได้ชัดเลยว่ามาริสกานั้นพยายามเหมือนกับที่บทวิเคราะห์บอกว่า อยากให้แจ็คสันนั้นยืนเป็นตัวจบสกอร์จริงๆนะครับซึ่งมันเห็นได้ชัดมากๆเลยนะครับสำหรับเรื่องนี้ ส่วนสุดท้ายนะครับก็คือการเปลี่ยนแปลงของบทบาทแจ็คสันในฤดูกาลนี้ ในฤดูกาลนี้เนี่ยแจ็คสันมีบทบาทในเกมบุกโดยการเป็นส่วนหนึ่งของการสร้างโอกาสทำประตูใน สิบสี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ของการเล่นเปิด Open Play ที่นำไปสู่การยิงประตู ซึ่งลดลงจาก ยี่สิบเอ็ดจุดศูนย์เปอร์เซ็นต์ ในฤดูกาลที่แล้วภายใต้การคุมทีมของโปเชติโน การลดลงนี้สะท้อนถึงแนวทางของมาริสกาที่เน้นให้แจ็คสันอยู่ในตำแหน่งกองหน้ามากขึ้นเห็นไหมที่ผมบอก และไม่ต้องมีบทบาทในการสร้างสรรค์เกมเท่ากับสมัยพอสคุมอยู่ ซึ่งการเปลี่ยนแปลงนี้ทำให้ผู้เล่น ที่มีความคิดสร้างสรรค์เช่นโคพาเมอร์มีพื้นที่ในการทำเกมมากขึ้น โคพาเมอร์เป็นผู้สร้างโอกาสหลักให้กับแจ็คสันในพรีเมียร์ลีก ตั้งแต่ทั้งคู่มาเป็นเพื่อนร่วมทีมกันในฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม สองพันยี่สิบสี่ โดยพาเมอร์ได้สร้างโอกาสให้แจ็คสันไป สิบเจ็ด ครั้งและให้ สี่ แอสซิสต์ในการทำประตู สถิติการทำประตูของแจ็คสันเนี่ย ยี่สิบสาม ประตูไม่รวมจุดโทษในการเล่น ห้าสิบ นัดแรกในพรีเมียร์ลีกของเขา ส่วนเดียโก้คอสตาเนี่ยทำไป สามสิบ ประตูและจิมมี่ฟอยฮัสเซลเบงทำไป ยี่สิบเจ็ด ประตูใน ห้าสิบ นัดแรกสำหรับเชลซีในพรีเมียร์ลีก ซึ่งเป็นสถิติที่เหนือกว่าแจ็คสันในช่วงเวลาเดียวกัน ส่วนโคพาเมอร์ก็อาจจะทำลายสถิตินี้ได้นะครับจากการที่ผมลงไปแล้วนะครับจากคลิปก่อนๆนะครับถ้าจำไม่ผิด ส่วน การทำประตูของแจ็คสันในพรีเมียร์ลีกเนี่ย ในพรีเมียร์ลีกเนี่ยแจ็คสันทำประตูได้ ยี่สิบสาม ประตูไม่รวมจุดโทษ นะครับก็ในการลงเล่นเพียง ห้าสิบ นัด ซึ่งมีเพียง สิบเก้า นักเตะจากทุกสโมสรที่ทำประตูได้มากกว่าเขาเป็นช่วงเวลาเดียวกัน หรือในกรณีของโทซิน เย อ่าโทซินเยเยโบปะใน สี่สิบเจ็ด นัด แจ็คสันยังห่างไกลจากสถิติของแอนดรูโคลที่ทำไป สี่สิบเอ็ด ประตูใน ห้าสิบ นัดแรกในพรีเมียร์ลีก แต่เขาก็ทำได้มากกว่าผู้เล่นระดับตำนานอย่าง เยอร์เกน คลีนมันทำไป ยี่สิบสอง เอริก คาโตน่า ยี่สิบสอง ด็อกบา ยี่สิบ และซัวเรส ยี่สิบ ซึ่งล้วนแล้วแต่เป็นนักเตะที่ได้รับการจดจำในฐานะฟุตบอล ในในฐานะผู้ทำประตูที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในพรีเมียร์ลีก สถิติการทำประตูของเชลซี มีเพียง สี่ ครั้งในประวัติศาสตร์ที่ผู้เล่นของเชลซีทำประตูในพรีเมียร์ลีกมากกว่า ยี่สิบ ประตูในหนึ่งฤดูกาล โดยล่าสุดคือเดียโก้คอสตานะครับฤดูกาล สองพันสิบหก สองพันสิบเจ็ด ที่ทำไป ยี่สิบ ประตู แจ็คสันตอนนี้ทำไปแล้ว สิบเก้า และอาจจะเกินสถิติที่ครึ่งฤดูกาลนี้ เชลซีในตำแหน่งลุ้นแชมป์เนี่ยฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า นี้เนี่ยมาริสกาอาจจะไม่อยากยอมรับ แต่ตอนนี้ก็ต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่าเชลซีนั้นอยู่ในตำแหน่งที่สามารถลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกได้ ความแตกต่างระหว่างการการคว้าแชมป์หรือพลาดอาจจะอยู่ขึ้นกับความเฉียบคมในการทำประตูของทีม โดยเฉพาะกับการที่แจ็คสันนั้นเริ่มแสดงสัญชาตญาณที่ดีในการเป็นดาวยิงที่ทีมต้องการ นี่คือบทนะครับวิเคราะห์วิจัยของ Opta โอ้โห thank for Opta จริงๆนะครับ ก็นี่คือทั้งหมดทั้งมวลของวันนี้นะครับ ถ้าใครชอบฝากกดติดตามกดไลค์หน่อยนะครับ กว่าจะหามาได้กว่าจะแปลมาได้ยากมาก นะครับ ทุกคนครับอาจจะมีพูดติดขัดบ้างเพราะว่าโหไม่เคยพูดยาวขนาดนี้คลิป สิบเก้า นาทีแล้วอะนะครับ ขอบคุณทุกคนจริงๆ ขอลาไปก่อนเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ บ๊ายบาย